ครับ อันนี้อีกยอนึงครับผม ครับผมสวัสดีครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันคือเก่านะครับเนาะ กะ ก่อนอื่นนะครับเนาะกะผมสิชี้แจงเนาะก็คือว่า ภาษาที่ผมใช้มื้อนี้ก็สิเป็นภาษาญ้อนะครับเนาะ กะมี FC หลายคนครับมาคอมเมนต์ว่า อยากฟังภาษาที่เป็นภาษาท้องถิ่นเนาะ อันภาษาที่ผมสิเว้ามื้อนี้ก็เป็นภาษา ญ้อเนาะ ภาษาญ้อก็สิเป็นภาษาที่เป็น เอกลักษณ์เนาะ เป็นเอกลักษณ์ของสกลนคร ของแถบสกลนคร นครพนมแบบเนี้ย กะ สิมีคน หมู่มากเนาะที่ใช้ภาษาญ้อเนาะ สำหรับอัน คนที่ ฟังบ่ค่อยรู้เรื่องกะผมก็ต้องขออภัยก่อนเนาะคลิปนี้เนาะกะ มีพี่ๆ FC มันขอมาครับเนาะผมก็อ่ะเดี๋ยวสิจัดให้นะครับ ที่จริงเนี่ยภาษาถิ่นของผมเนี่ยสิมีหลายภาษาครับผมกะ ที่ผมเว้าได้ก็สิมีภาษาที่เป็นภาษาอีสานเนาะอีสานใต้นะ ถ้าเกิดว่า คิดง่ายๆคือ ผู้ใดที่เบิ่งหนังจักรวาลไทบ้านเนาะหรือว่า เรื่องล่าสุดก็สิเป็นเรื่องสัปเหร่อนะครับ ก็สิเป็นสำเนียงนั้นสำเนียงนั้นผมก็เว้าได้คือกัน แล้วก็สิมีภาษาญ้อนะครับภาษาญ้อแล้วก็มีภาษาผู้ไทย เนาะกะ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิเว้าภาษาญ้อนะครับ เนาะมื้อนี้ก็คือเก่าเนาะผมก็มาหาหน่อไม้ครับหน่อไม้ก็ตอนนี้ก็มันบ่ค่อยหลายละแต่ก็ยังพอมีให้เก็บอยู่ครับ นี่ อันนี้ก็ที่ผมเก็บมาก็ได้น้อยนึงละไป มื้อนี้ก็ คิดว่าเอาแค่พอแกงผมเอาแค่พอแกงก็พอแล้วเพราะว่าหน่อไม้นี่มันบ่หลายคือแต่ก่อนละ ไปครับ อ่ะลืมบอกตอนนี้ผมเข้ามานี่เวลา ตอนนี้ใกล้สิ10 โมงครับผมไป ผมกสิฟ้าวเก็บแล้วก็ฟ้าวเมือครับเพราะว่ามันสายแล้วเนาะ ฟ้าวเก็บฟ้าวเมือผมก็สิไปหาเฮ็ดเวียกแนวอื่นครับ ก็คือเก่านะครับผมมาหากับ อยู่ข้างทางครับบ่ได้เข้าไปในป่าลึกเนาะ นะครับผมก็สิตัดขึ้นทางนี้ละ นี่อันนี้หน่อนึงครับ แล้วก็ผมเห็นหน่อน้อยเนี่ย เดี๋ยวผมสิขุดนะครับ นี่ครับผม มันก็สิเป็นหน่อน้อยนะเพราะว่ามัน สิหมดฤดูมาแล้วครับมันก็สิมีแต่หน่อประมาณนี้ละ การในเรื่องภาษานะครับผมการสิ ลองสลับซับเปลี่ยนกันไปนะครับใช้หลายๆภาษาเนาะ กาเมื่อก่อนเนี่ยก็สิเห็นว่าผมเนี่ยสิใช้แต่ภาษากลางครับแต่ว่า กามี PPFC เนาะมาคอมเมนต์ว่าอยากให้เว้าภาษาถิ่นนะครับผมก็ สิ่งที่ผมย่านคือว่าเวลาที่ผมเว้าภาษาถิ่นเนี่ยอันพี่น้องทั้งอื่นเนาะพี่น้องที่ อยู่ทางภาคอื่นบ่ว่าสิเป็นภาคกลางภาคใต้แบบเนี้ย เพื่อนอาจสิฟังบ่เข้าใจเนาะครับก็เลยผมก็เลยบ่ค่อยได้ใช้เนาะภาษาถิ่นเนาะ มากับมื้อนี้ก็ ถือเป็นการทดสอบเนาะทดสอบว่า มันสิคืออยู่บ่นะครับ ถ้าเกิดว่า ดีบ่ดีแนวไหนเนาะก็คอมเมนต์มาด้วยครับเด้อ มักหรือบ่มักครับภาษาที่เป็นภาษาถิ่นเนี่ย หน่อไม้กับแทบสิบ่เห็นครับเพราะว่า มีแถวบ้านเพื่อนมาหาก่อนนะครับ ก็สิมีแต่ ร่องรอยเนาะ มีแต่ห้อยเพื่อนมาขุดก่อนครับ ส่วนมากเนาะครับอันชาวบ้านที่เขามาหาก่อนเขาจะเอาเสียมน้อยมาครับเอาเสียมน้อยมาขุดเอาเลยนะครับ หน่อไม้ก็เลยสิหายากครับช่วงนี้มันเป็นปลายฤดูครับมันใกล้สิเมิดแล้วเนาะ ผู้ใดก็เฝ้า มากอบโกยครับช่วงนี้เพราะมันเป็นช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ อันนี้คืออันชาวบ้านเพิ่นหักไปก่อนแล้วนะครับ จากร่องรอยนะครับมันก็สิมีทั้งชาวบ้านเนาะมีทั้งชาวบ้านแล้วก็อัน มีงัวมีควายของไทบ้านเพิ่นนะครับที่เพิ่นเอามาเลี้ยง เทิงภูเนาะ มันก็สิมากินครับ นอกจากงัวควายก็สิมีสัตว์ป่าเนาะสัตว์ป่าพวกกันหมูป่าครับหมูป่าก็กินคือกันได้หน่อไม้เนี่ย ไป เดี๋ยวตัดขึ้นทางนี้นะครับ ครับอันนี้หน่อน้อยครับ นี่ สำนี้ก็พอดีแกงครับเอาไปต้มกินก็ได้เนาะไปแกงก็ได้นะ แต่วันนี้ผมคิดว่าจะเอาไปแกงครับ หน่อพอดีกินอยู่ โอ้นี่ครับนี่ อันนี้ก็จะเป็น เศษหน่อไม้ครับเศษหน่อไม้ที่ชาวบ้านเพื่อนมาหาเนาะเพื่อนมาหาเพื่อกันสิเอามาตัดครับ ตัดแล้วก็ เพื่อนจะเอาแต่ส่วนที่มันอ่อนๆเมื่อเนาะ นี่นะครับ หน่อไม้ก็เริ่มหายากแล้วเนาะ มื้อนี้กะว่าเอาแค่พอแกงกับพ่อครับเนี่ยผมบ่ได้เอาหลายนะ เพราะถ้าเอาหลายมัน ก็บ่มีครับ หน่อไม้หายากแล้วครับผม โอ้ไม้ลำนี้นี่เป็นโคนครับ น่าสิหักมาหลายปีครับ นี่ขึ้นมาไก่แล้วกับบ่มีครับวันนี้ บ่มานบันไดครับ โอ้บ่มีเลยครับ ถ้าบ่มีผมก็สิกลับลงไปครับ กลับลงไป ที่ไปหาฝั่งพุ้นนะครับ นี่ได้อยู่บ่เดี๋ยวผมลองหักมันก่อนครับ อ๋อโอ้อันนี้ได้อยู่ครับ ถ้าเป็นภาษาบ้านผมเขาสิเอื้อมันแหนงมันครับ นี่หน่อน้อยครับ นี่ หน่อน้อยก็เอาครับ นี่พอได้อยู่ นี่หน่อน้อยครับผม <laughs> โอ้ยน้อยแห้งครับ อ่ะน้อยแห้งก็เอาเนาะ มีแต่หน่อน้อยๆครับผม นี่ครับ อันนี้คือว่า มันมีงัวครับ มีงัวชาวบ้าน งัวก็คือวัวนะครับผม งัวชาวบ้านมากินก่อนครับ เลยยังแต่โตเนาะ อันนี้มัน คล้ายๆว่ามันน้อยเกินไปครับ มันน้อยเกินไปแล้วงัวก็เลยบอกกินครับ ก็เลยเหลือมาเนาะ ก่อนนี้บ่มีเลยผม นี่ครับ อันนี้เป็นหอยงัวเนาะหอยงัวนะครับ หอยที่มันย่างไปครับ อันนี้ก็เป็นงัวของชาวบ้านนะครับเป็นงัวป่าเลย นี่ก็คือช่วงนี้ครับ ช่วงนี้ชาวบ้านก็ยังเอางัวมาเลี้ยงเทิงภูอยู่เนาะ เวลาเอาขึ้นมามันก็เลยไปหาเลาะกินหน่อไม้นะครับพอหน่อไม้ในคลองมักมาเลยครับ ครับผมก็ มาทะลุฝั่งนี้ครับผม นะครับ อันนี้ก็เป็นลำธารเนาะ ฝั่งพุ้นก็มีครับกอหน่อไม้ไป เดี๋ยวผม ไปเลาะมันก่อน นะครับ วันนี้ผมมาผู้เดียวนะครับ มาผู้เดียว โอ้ มีกองไฟน้อยๆครับ อ่ะระวังเอาครับผม เอามาในป่าคนเดียวนะครับกับ หูตาต้องไวครับเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังเอา ครับฝั่งนี้มีอยู่บ่ ครับฝั่งนี้ก็ แทบสิบ่มีคือกันครับ โอ้บ่มีคือกันครับฝั่งนี้ก็ได้ ชาวบ้านเพื่อนนั้นฮักไปหมดแล้วครับ หน่อไม้กับมันเป็นปลายฤดูแล้วเนาะมันก็เลยบ่มีครับ ก็คือมันหมดยามแล้วเนาะถ้าว่าง่ายๆก็ได้มันหมดยามมันหมดฤดูของมันแล้วครับ มันก็เลยสิบ่เกิดละฝนก็เซาตกเลยนะครับ ตอนนี้ อากาศก็เริ่มหนาวแล้วยามมื้อเช้าก็สิ ส่งเย็นๆนะครับ โอ้ข้างหน้าผมเห็นอยู่ โอ้อยู่นี่ มีสองหน่อครับ นี่ อ่ะสองหน่อยังดีครับผม โอ้ เอาหน่อนี้งามๆอยู่ครับ นี่ผมสิเคาะหมดออกก่อนเด้อ อึ๊บนี่ เอาหน่อนี้งามครับ เพิ่งได้ครับนี่ หามาแต่เหิงแล้วเพิ่งได้หน่อนี้ละที่ดีๆนะครับผม โอ้อันนี้หน่อนึงครับ อ่ะ แล้วก็มีตรงนี้อีกครับผม นี่ตรงนี้นี่มีสองครับ นึกว่าสิบ่ค่อยมีแล้ว มาเดี๋ยวมาเบิ่งกอนี้ครับ เดี๋ยวผมสิจกเอา นี่ครับผม ครับผมเห็น หน่อน้อยอีกนี่ครับ นี่ครับกอนี้ก็ได้สองหน่อคือกันครับ หมดแล้วครับ ครับอันนี้เป็นลำธารธรรมชาตินะครับ นี่ น้ำก็ใสใสครับช่วงนี้ โอ้ เดี๋ยวผมต้องหาทางย่างไปก่อนครับ อันนี้ก็เป็นทางไปหาของป่าของชาวบ้านครับเนี่ย เป็นทางมอเตอร์ไซค์เลยนะครับ อันนี้คือชาวบ้านครับผมเขาเซียนขับรถมอเตอร์ไซค์เข้าไปเลยครับ ฉะนั้นแล้วผมว่า ข้างทางนี่ คงสิบ่มีแล้วครับหน่อไม้นะ มาครับผมหน่อไม้ที่ผมได้วันนี้ผมก็สิเอามาแกะนะครับ ผมก็สิเอามา แกะเปลือกมันแกะกาบมันเนาะแล้วก็สิใส่ถุงนี้ กลับบ้านเลยครับ เพราะหน่อไม้วันนี้มันได้บ่หลายครับมันได้แค่ประมาณพอแกงเนาะผมก็สิแกะมาเลยครับ ส่วนมากก็สิเป็นหน่อน้อยๆครับ สิเป็นหน่อน้อยๆประมาณนี้นะ หน่อใหญ่ก็สิมีหน่อนี้ครับที่ว่าดีๆนะ มาเดี๋ยวผมขออนุญาต แกะหน่อไม้ครับผมทีนี้ พอดีมีนี่ครับใช้น้ำธรรมชาติเลยในการล้างนะ นี่นะครับผมก็สิแกะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมนะ อันนี้ก็คือ พร้อมสำหรับการต้มครับ ผมใส่ถุงเลยครับ ครับ โอเคผมเดี๋ยวผมก็สิขออนุญาตแกะหน่อไม้ก่อนเนาะเดี๋ยวมาสรุปผลงานกันครับว่าผมได้ลายปานใด โอเค นี่ผม สรุปผลงานของผมวันนี้กะ ได้เท่านี้ครับผมหลังจากที่แกะออกมาแล้วเนาะนี่ครับ อันนี้ก็คือเอากลับไปกับพร้อมแกงเลยนะครับผม นี่ผลงานวันนี้กะ มีแค่นี้แหละครับ <laughs> ได้พอกินเนาะหน่อไม้ตอนนี้มันบ่หลายเลยครับมันบ่คือช่วงก่อนหน้านี้เนาะก่อนหน้านี้มันเป็นช่วง หน้าฝนนะครับหน่อไม้ก็เลยมีหลายตอนนี้มันเมิดยามแล้วเมิดฤดูมันแล้วนะครับก็เลยได้ แค่พออยู่พอกินนะครับเนาะ อ่ะมื้อนี้กะ คงสิมีประมาณนี้ครับผมก็ต้องขอตัวกลับนะครับผม กะผมมีแผนเนาะมีแผนประมาณวันที่ 3วันที่4วันที่5นะครับเนาะ3 4 5เนี่ย ผมสิเดินทางครับผมสิเดินทางกับพานหมีเนาะไปที่จังหวัดอุบลราชธานีนะผมอำเภอน่าจะเป็นอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับผมกะ พี่น้องทางอุบลเนาะพี่น้องทางอุบลเนี่ยถ้าเกิดว่าเห็นเนาะกะทักทายกันได้นะครับเด้อหรือว่าพี่น้องระหว่างทางเนาะระหว่างทางที่ผมเดินทางไปกะถ้าเกิดว่าเห็นเนาะถ้าเกิดว่าเห็นกะ เข้ามาทักทายกันได้นะครับผมกะสิขับมอเตอร์ไซค์ไปเนาะ มอเตอร์ไซค์คือมอเตอร์ไซค์รถเวฟผมเลยครับ ครับ จากบ้านผมนี่ไปจังหวัดอุบลเนี่ยประมาณ300กิโลนะครับเท่าที่ผมจับดูครับ ไปกลับกับประมาณ600กิโลกัน ผมกะบ่มั่นใจเนาะว่าสิไหวหรือบ่ไหวนะผม <laughs> ผมนะไหวแต่ว่ารถผมเนี่ยมันเป็นรถเก่าเนาะกะ ต้องลุ้นกันครับผม โอเคพี่น้องทางอุบลกันเดี๋ยวเจอกันนะครับผม มื้อนี้กะเดี๋ยวขอตัวกลับนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่พี่หน้านะครับเนาะสวัสดีครับผม